แน่ไม่เข้าสุดครับดูทรงครับแล้วมาต่อเดอะบอลเริ่มไปสอนตัวที่ไหนเร็วเราหายเลยเราหายไปสอนตัวจริงๆอ้าวจังหวะในการเปิดของไหนเร็วครับสวยจัดจัด
เหลือนิดเดียวแล้วนะ
แตกแล้วฮะ ทาวเวอร์ในล่างตรงนั้น ถี
เจาะเกาะไปก่อนตรงนี้คุณมูลลำออกมาในบริเวณแล้วผลักโดนด้วยท่านบอยลากมาแต่ว่าเลยเรื่องมาตามรอด้านหน้าอยู่แล้วครับ
อยู่ใกล้ๆแล้วโดนดักไปอยู่แล้วยกลงมาเป็นตัวของเวยครับแล้วช็อกโซนมาตรงนี้ช็อกโซนมาแล้วเอสวายไปเจจะถอยอยู่แล้วอุ้ยโดนตัวเดอะบอลเริ่มเอสวายเจ็บมากครับร็อกเชียร์ที่มันซื้อมาร็อกเชียร์ซื้อมาเหมือนจะยากอยู่แล้วปิดเตอร์ปาดเข้ามาตรงนี้แล้ววิ่งใส่เข้ามาได้เอสวายไปแล้วแล้วเป็นคนมาสำหรับทางดาร์คเซเยอร์กับเสียต้องกลางมาแล้วเรียบร้อยครับแฟนบุ๊กจะเอาจบเลยหรือเปล่าจะเอาจบเลยหรือเปล่าวิ่งเข้ามาต่อตรงนี้จับคู่ลงมาครับแต่ดาบิลงมามันแรงมากจริงแรงจัดจัดแล้วตรงนี้ลงมาไปกับพิจูลงมาด้านในว่าได้จะมาแล้วแต่เขาจะไปเขาจะนำสอนแล้วแฟนบุ๊กกลับมา
และรางวัล Final เอ็ม วี พี ได้แก่นายลิว
ตัวของไหนริวแล้วครับเอิร์ธเอิร์ธและเพื่อนกำลังเข้ามาช่วยครับและโนอาร์ติกดึงมาตรงนี้เบิร์ดแล้วเก็บตัวของไหนริวได้ครับแอกตีครับ
ปวดยาก แต่ถามว่าแบบถึงตายไหมผมว่ายากเหมือนกัน
ก็เหยาแย่นะๆแล้วอุ้ยฟิกเกอร์มาทีเผลอพอบอกไม่บวกครับน้องอาร์ตก็เอาให้ครับน้องอาร์ตชกทันแล้วไงวิ่งไปตายแล้วกันไปเรียบร้อย
แค่เสียเปรียบเฉย สองตัวเต็มๆครับ
อุ้ยเวอร์เกินน้องอาร์ตประมาณเด็ดขาดครับแล้วโนอายืนยืนมอง
เห็นแหละ
มีฟิกเกอร์ทีเผลอครับฟิกเกอร์ทีเผลอดึงได้ตัวของคุณชี้ครับโอ้โหน้องอาร์ตกลางวงต้องรอจังหวะการเล่นของโอวันจังหวะนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแล้วเสียทางตัวของโอวันไปด้วยโนอาน่าจะน่าจะอะอะอะดักก็ไม่เรียกมาเฮ้ยมาดิมาดิมาดิเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมาดินี่เคี้ยวผมเคี้ยวผมเคี้ยวผมเคี้ยวมาดิวะมาดิ
โอ้ฟิกยัดเข้าไปสู้ด้วยครับเก็บคิวมาได้หนึ่งตัวไม่เสียก๊อตด้วยครับหนึ่งต่อสองก็เอาอยู่ครับโนอา
ไปแล้วใช้สกิลกดเข้าไปยูเตียงเจ็บหนักมากโนอายังไม่ถึงระยะที่จะพลิกดึงแต่เอาตัวด้านหน้าก่อนแล้วเก็บกันเจอมาได้ครับลูกนี้แล้วกระโดดแล้วไปเก็บตัวยูเตียงมาได้ด้วยแบบนี้โอ้ใส่ไตใส่ไตใส่ไตแล้วไปจบเกมได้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 
Đó chính là Noah.
Congratulations to Noah!